จ้ะพี่น้อง เฮาก็สิได้เมือแล้วจ้ะพี่น้อง ฝนก็ตกแฮงๆ พี่น้อง หนาวจ้ะพี่น้อง สบายดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับบรรยากาศตอนสีค่ำๆ จ้ะ บรรยากาศฝนตก ฝนลงเม็ดเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ก็ตกบ่แฮงจ้ะ
บรรยากาศดีดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็มาไล่มองอีกจ้ะพี่น้อง บ่าวปรีชาว่าปลาขึ้นจ้ะ
ได้อยู่พี่น้อง มาไล่หว่างฝนตกในรอบเที่ยงได้
บรรยากาศก็ดีเนาะจ้ะ ครึ้มๆ จังหน่อย เพราะว่าฝนตกจ้ะพี่น้อง
ตกริน
เนี่ยจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิบ่เห็นดอกนะจ้ะ ฝนตกก็สิเห็นน้ำ อันนี้จ้ะพี่น้อง น้ำกะฟองอยู่จ้ะพี่น้อง โทรศัพท์กะสั่น <laughs> เพราะว่าเพิ่นบ่มีระบบกันสั่นเนาะจ้ะพี่น้อง สบายดีเด้อจ้า
เที่ยงไม่มาผู้เดียว ได้ห้าโต ฝนตกก็เลยเมือมันหนาว มาลุ้นรอบแลงสิได้จักโต
แต่ว่าปลาเซาขึ้นนะจ้ะ
รอบเช้าก็ได้
แต่คนก็บ่ค่อยหลายจ้ะ
ได้เงินพันปลาย ลุ้นรอบแลงจะมาสิถืกหรือเปล่า
คนก็บ่ค่อยหลายปานใดนะจ้ะ เฮือก็มีประมาณ 10 กว่าลำเลยจ้ะ นี่เฮาก็ตกมองใกล้สิแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง
ฝนก็ตกได้ดีเนาะ
ฝนก็ตกเริ่มเม็ดใหญ่แล้วจ้ะบัดนี้ กระจองก็บ่ได้เอามาจ้ะพี่น้อง ย่านเปียก หนาวเนาะ ฝนตกเปียกก็สิหนาว กลางของลมพัด นี่ก็สิได้กู้มองแล้วนะจ๊ะพี่น้อง มาลุ้นนำกันเด้อจ้า ว่าสิได้อยู่บ่จ้ะ
ฝนตกตลอดเย็น
มาจ้ะ มาลุ้นนำกันนะจ๊ะเนาะ ให้กำลังใจนี่เด้อจ้า ว่าสิได้อยู่บ่ ฝนก็ตกพี่น้อง หนาว บรรยากาศกับท้องฟ้าก็สีครึ้มๆ เนาะจ้ะพี่น้อง
โอ้ย ไปรอบเที่ยงได้อยู่เนาะ ไปรอบได้เลย
เห็นเขาเจ้าหลายอยู่เนาะพี่น้อง
ก็ว่าอยู่ ก็แล้วแต่เนาะ ดวงใครดวงมัน เดี๋ยวลงนำก่อนหมู่ก็บ่ได้ หมู่ลงนำหลังก็ได้
แม่นจ้ะ
ไล่รอบเที่ยงน้ำมันเบิดก่อน มาผู้เดียว
ได้ปลาจัก
สามโต
ได้ปลาห้าโตพุ่นน่ะ
ปลาห้าโตก็ขายได้เงิน 1,000 กว่าบาท
ฝนตกจ้ะพี่น้อง พี่น้อง บรรยากาศตอนเมือเลยจ้ะพี่น้อง ฝนก็ตกพี่น้อง หนาวก็หนาว ปลาก็ได้โตเดียวพี่น้อง ตอนนั้นฝนตกแฮงพี่น้อง ตอนเก็บมองกะฝนตกแฮงๆ ก็เอาโทรศัพท์ออกมาถ่ายก็บ่ได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ถือกระจ้องมาจ้ะพี่น้อง ตอนมากะฝนก็บ่ได้ตกจ้ะพี่น้อง ก็คิดว่าฝนสิบ่ตกก็เลยบ่ได้ถือจ้องมานำจ้ะ นี่จ้ะ บรรยากาศเขียวๆ งามๆ นะจ๊ะ ฝนก็ตกรินจ้ะพี่น้อง หนาวก็หนาว เฮาก็สิได้เมือแล้วจ้ะ หนาว หนาวจนคางกระต่ายสั่นจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ ใบหญ้าใบอันนั้นก็เขียวเนาะจ้ะ งาม โทรศัพท์เฮาก็เปียกน้ำแน่จ้ะ จักหน่อย โทรศัพท์ก็เปียกจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ก็อยากถ่ายให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศนะจ๊ะ ตอนฝนตกริน อากาศครึ้มๆ บ่มีแดดจ้ะพี่น้อง เฮาก็เอาอุปกรณ์ในเฮือนเนี่ยจะมาโปกโทรศัพท์ก็ได้ ย้านโทรศัพท์เปียกจ้ะพี่น้อง มันก็สิเปียกก็จ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง บรรยากาศงามๆ จ้า เสียงเฮือก็แล่น งามบ่จ้า บรรยากาศเขียวๆ ตอนแลงๆ จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิฮอดท่าสวนเฮาเลยจ้ะพี่น้อง แคมของ บรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้อง เขียว ใบไม้ก็เขียวงามเนาะจ้ะพี่น้อง จ้า งามจ้ะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีจ้ะพี่น้อง จ้า อันนี้ก็สิเป็นใกล้ท่าสวนเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง แคมสวนเฮาจ้ะ ทางเทิงก็สิเป็นสวนมันเฮาเนาะจ้ะ เป็นพลานหินจ้ะพี่น้อง ยังพี่น้อง FC มาหาเนาะจ้ะ สิได้พาลงมานั่งพลานหินอยู่แคมของนี่จ้ะพี่น้อง ชมบรรยากาศดีดี ปูเสื่อปิ้งปลาเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ พลานหินนี่ก็เป็นท่าสวนเฮาเองจ้ะนี่นะ ทางเทิงนี่เป็นแปนนี่ก็สิเป็นท่าสวนเฮาจ้ะ จ้ะพี่น้อง จ้ะ บรรยากาศก็ดีเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ก็วันบรรยากาศดี แต่ก็ทนอยู่บ่ได้พี่น้อง หนาวจ้ะ เสื้อกันฝน ร่มอิหยังก็บ่ได้เอามาจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตอนเฮามาเนี่ยจ้ะ ฝนก็บ่ตก มันก็สิฮ้อนๆ เนาะจ้ะ แต่ว่าฝนก็บ่ตก ก็เลยคิดว่าฝนสิบ่ตก ก็เลยบ่ได้เอาเสื้อกันฝนมา บ่ได้เอาร่มมาจ้ะ บัดมาฮอดกลางของพอตกมองผัดฝนตกจ้ะพี่น้อง กำลังตกมองอยู่ผัดฝนตกจ้ะ จ้ะพี่น้อง ปลาเฮาก็ได้พี่น้อง ได้โตหนึ่งจ้ะพี่น้อง ปลาหมากบานเนาะ ก็บ่ได้ใหญ่ปานใด ตอนนั้นก็ฝนตกแฮงพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เปิดให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ
ทั้งลมทั้งฝนเลยย้านกันเลยพากันกู้มองไว้
บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ
จะมาฮอดตะฝั่งนี่ได้ถ่ายพี่น้อง
มาฮอดตะฝั่งก็สิบ่มีลมพี่น้อง เพราะว่าอันนั้นเนาะ มันบังจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ
ส่วนปลาที่ไปหาตอนเที่ยงก็ขายไปแล้วพี่น้อง ก็ได้เงิน 1,120 บาทพี่น้อง ปลาตอนเที่ยงนี่ก็ไปกับสแตงนะพี่น้อง นี่ก็ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง อากาศมันหนาวพี่น้อง
หนาวพี่น้อง จนคางกระต่ายสั่น ว่าปีจนสั่นพี่น้อง
อากาศเย็น
หัวจนเปียกพี่น้อง
ฝนตกรินพี่น้อง
ร่มก็บ่ได้ถือพี่น้อง เสื้อกันฝนก็บ่ได้ถือ เพราะว่าตอนเฮามานะมันฝนบ่ตกเนาะ
มันครึ้มอยู่เนาะ
ครึ้มแล้วก็เงียบพี่น้อง พอออกไปกลางคลองตกมองผัดฝนตกพี่น้อง ก็เลยพากันย้านก็เลยมาเนาะ โอ้ย
ปลาก็ถืกเลยพี่น้อง น้ำก็อุ่นๆ เนาะ
แต่น้ำคลองนะอุ่นเนาะ
น้ำอุ่น
แต่น้ำฝนนะเย็นพี่น้อง
พี่น้อง เราก็จะได้ขึ้นเมือพี่น้อง
ก็ได้ขึ้นเมือเลยพี่น้อง หนาวจ้ะ ก็ขอฝากเนาะพี่น้องติดตามไปเด้อจ้า ครอบครัวบ่าวปรีชา ครอบครัวแม่น้องตีจ้ะ ครัวเจ๊พอลานี่แหละจ้า นำกันนี่แหละ ฝากติดตาม ฝากให้กำลังใจนี่เด้อจ้าพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ให้ขอโทษขออภัย แล้วก็ให้พี่น้องเขียนคอมเมนต์มาเลยเนาะจ้ะ เพื่อสิได้ปรับปรุงโตเด้อจ้าพี่น้อง ก็บ่นั้นเนาะจ้ะ สิขอฝากไว้บรรยากาศตรงนี้เนาะจ้ะ สบายดีจ้ะพี่น้อง กดก็อยากค้างโทรศัพท์ก็ได้